ฝ่ายนางทั้ง12หลังจากถูกควักลูกตาทั้งๆที่กำลังตั้งครรภ์ก็ถูกจับมาขังทิ้งไว้ในถ้ำ พวกนางต้องทนลำบากยากแค้นอย่างแสนสาหัส เมื่อพี่สาวคนโตถึงกำหนดคลอด เด็กที่คลอดออกมาจึงเสียชีวิต และด้วยความอดอยากหิวโหย พวกนางจึงจำต้องนำเด็กมาแบ่งกันกิน ภายหลังบุตรของพี่น้องคนอื่นๆที่คลอดตามกันมาก็ต่างเสียชีวิตและถูกนำมาเป็นอาหารเช่นกัน ชีวิตที่แต่ละวันเต็มไปด้วยความอดสูและทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส ทำให้นางเภารู้สึกหวาดกลัวว่าลูกของตนเองจะเสียชีวิตและต้องตกเป็นอาหารดังเช่นบุตรของเหล่าพี่สาว